ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ คนเก่าคนเดิม ก็ได้มาสกลนครอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ก็เพราะว่ายาคูชัยพฤกษ์ ยาคูไตนะครับ เพิ่นให้ Winya ขับรถมาส่งเพิ่น เพื่อมารับพระมาปริวาสที่สกลนครนะครับ ตอนนี้ Winya ก็เลยมาเห็นบรรยากาศอยู่หนองหาน บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นครับ ดู Winya อดใจบ่ได้ก็เลยเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ครับ เห็นบ่ คูสุดระเบ้อ แปลว่าจั่งใดน้อ เทศบาลนครสกลนครนี่ครับ เห็นบ่ นะครับพี่น้อง คือเพิ่น พระเพิ่นมาปริวาสเนาะ พระบ้านหนองผือ บ้าน Winya นะ เพิ่นมาปริวาสอยู่สกลนคร พญาคูเพิ่นนี่ครับ เพิ่นนี่มาทั้งเบิดห้ารูปนะครับ พระห้ารูป กับตัว Winya อีกหกคนนะครับ คนขับนะครับ ก็มาฮับเพิ่นกลับไปสู่วัดนะครับ เพิ่นมาปริวาสก็อนุโมทนาบุญนำเพิ่นนะครับเนาะ ครับ สาธุนำเพิ่นหลายๆ นะครับ ก็ได้มาร่วมเพิ่นนี่ครับ เพิ่นก็พามาชมนะ บรรยากาศนะครับ Winya ก็เลยมาเก็บภาพนะครับ บรรยากาศ ณ ที่หนองหานเด้ครับ ในเทศบาลนครสกลนครนะครับ นี่นะครับ Winya อยู่นี่เลยนะครับ ไปสิพาไปเบิ่งนก เป็ดน้ำหลายหลายพี่น้อง Winya เห็นแล้วรู้สึกโอ้โห สุดยอดนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า FC หลายๆ ท่านไม่เคยมาหนองหานนี่เนาะ แล้วก็เชื่อได้ว่า FC หลายหลายท่านก็มาอยู่ประจำ มาเที่ยวอยู่ประจำนะครับเนาะ Winya ก็ได้มีโอกาสได้มา ก็มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ ก็คือเป็นเรื่องเล่านะ อย่างที่ Winya บอก เล่าเรื่องเห็นภาพนะครับ ก็คือเล่าเรื่องเห็นภาพ ถ้าเราไปเที่ยวที่ใดที่หนึ่งแล้วเราไปเล่าให้เพื่อนๆ ฟัง โดยที่เพื่อนนั้นไม่เห็นภาพ ก็คือเล่าให้ฟังซื่อๆ แต่ที่ Winya นี่เล่าเห็นภาพนะครับ นี่ เป็นหนองหานเลยครับนี่ หนองหาน บัวแดงกำลังแดงอร่ามเลย เห็นไหม นี่นะครับ ตัวเมืองสกลนี่ครับ ที่เขาไปยืนนี่นะครับ นี่ครับ กว้างขวางมาก เอ๊ะ เป็นเกาะเป็นหยังเนาะ มีตำนานนะครับ เพื่อนๆ ขอเล่าให้ FC ทราบนิดหนึ่งว่า หนองหานเนี่ยเป็นตำนานเล่าขานกันมานานมากนะครับ พี่น้องคงจะรู้เนาะว่าเรื่องอะไรยังไง หนองหานนี่เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนั่นแหละ ทำไมเป็นเกาะเกาะอยู่ครับพี่น้อง เป็นเกาะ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 อยู่ หมายถึงว่า คือว่าแผ่นดินที่มันจมลงไปล่มลงไปเนี่ย มันก็เป็นบางจุดที่ยังไม่ล่ม พี่น้องเห็นบ่นกด้วยนะ นกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เห็นปะ เห็นบ่น้อนะ นกเป็ดน้ำนะครับเนาะ โอ้ย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ เป็นกลุ่มหาอยู่หากินนะครับเนาะ โอ้ สุดยอด กว้างขวางมาก มองไปนี่ลิบหูสายหูสายตาเลยพี่น้อง โอ้ นะครับ Winya ได้มีโอกาสได้มาก็มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ Winya มาเห็นก็ส่ำ FC เห็น Winya เห็นก็คือส่ำ FC ก็สิได้เห็นคือกันนะครับ ก็คือเป็นภาพแบบนั้นนะครับ หนองหาน อยู่ตัวเมืองสกลนี่ก็ยิ่งใหญ่กว้างขวางขนาดนี้ บ่ฮู้ว่ากี่ร้อยไร่นะครับ มองไปนี่ลิบเลยครับ มองไปปู๊นสุดสายหูสายตาเลยครับ เป็นเกาะเกาะอยู่ บางเกาะก็ยังอยู่ เห็นบ่ครับ บางเกาะก็ยังอยู่ บ่ล่มไปเนาะ ยังเห็นอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ก็ Winya ก็เลยมาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศ ณ ตอนนี้ ตอนยามเช้าอากาศเย็นๆ นะครับ Winya ถ่ายคลิปวันที่ 1 มีนานะครับ 1 มีนานะครับ เด้อมื้อนี้นะครับ 1 มีนานะครับ ก็ได้มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง พอได้มาแล้วเฮาก็ต้องเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับเนาะ ครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ Winya ก็บ่มีหยังหลาย นอกจากสิเก็บภาพนะครับ บ่ได้มาเที่ยวเล่นซื่อๆ นะครับ เพราะมาธุระกับเพิ่นนะครับ บ่ได้มาเที่ยวเล่นนะครับ มาธุระกับยาคู เพิ่นให้มารับพระที่มาลงปริวาส เพิ่นมาปฏิบัติธรรมเนาะ ก็ดีนะครับ ปฏิบัติธรรมนี่เพิ่นมาครับ มาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดีก็ดีนะครับเนาะ ความรู้สึกแบบนี้นะครับ Winya แนมไปเห็นเป็นพื้นดินหรือเป็นพื้นแหน่ครับ บ่ฮู้เนาะครับเนาะ Winya บ่มีข้อมูลนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นพื้นน้ำแบบเป็นดินขึ้นมาจั่งใด หรือเป็นแหน่นะครับ สิเห็นนกเป็ดน้ำนะครับ แม่นนกเป็ดน้ำบ่น้อ ลอยอยู่นั่นน้อเนาะ นกเป็ดน้ำบ่น้อนะ ครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเด้พี่น้อง เห็นเบิดเด้ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะครับ เห็นปะ ลอยลองแลงอยู่ เดี๋ยว Winya ซูมให้เบิ่งบ่นก ครับ นี่บรรยากาศนะครับ พุ้น กลุ่มบักใหญ่ นกกลุ่มบักใหญ่กันครับ เห็นปะ หาอยู่หากินนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ ที่หนองหาน พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหานนี่ครับเนาะ นี่บรรยากาศนะครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นน้ำ ขึ้นจากน้ำพาดเลยนะครับนะ พา FC ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหานนะครับ สกลนครนะครับ นี่ คูสุดระเบ้อ เอ้ย ระเบ้อบ่ นะครับ นี่บรรยากาศ ท่านผู้ใดมาก็สิมาถ่ายรูปเก็บภาพอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ครับผม นี่บรรยากาศขี่รถเข้ามาเลยครับ ตรงโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เห็นป้ายเนาะครับ วนหลังพระธาตุเชิงชุมมาเลยครับ เดี๋ยวพี่น้องสิมาเนาะ แต่พี่น้องสิมาหนองหานกะ มุ่งหน้ามาจากปักหมุดมาเลยที่พระธาตุเชิงชุมนะ เข้ามาเลาะพระธาตุเชิงชุมออกมาเลยครับ มาข้างบึงนั่นแหละนะครับ ข้างบึงตรงโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยนะ เห็นว่าป้ายโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ตรงนั้นนะครับเนาะ ขับมา นี่นะครับ พระมากี่รูป ตรงนั้นสามรูป นี่หนึ่งรูป อยู่บนรถอีกหนึ่งรูปนะครับ พระล้วนๆ เลยนะครับ มารับพระโดยตรงเลยวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 1 มีนานะครับ ใครเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ้างเด้อพี่น้องนะครับ มื้อนี้ Winya ได้มาหนองหานนะครับ นกแม่นนกหยังแท้อาจารย์ นกที่เฮาเห็นอยู่นี่ นกเป็ดน้ำแม่นบ่ โอ้ นกเป็ดน้ำอีหลีครับ ถามพระอาจารย์หมูแล้วนะครับเนาะ เพิ่นบอกว่านกเป็ดน้ำที่ลอยเป็นคู่
ลูกมันหมู่หนึ่งอะ
ใส่ครับ ใส่ มีลูกอยู่บ่ โอ้ นั่นบ่ โอ้ มีลูกฮะ พระอาจารย์เพิ่นบอกมีลูกนั่นน่ะ เป็นกลุ่มเลยครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าความลึกของน้ำลึกปานใดบ่ฮู้เนาะครับ Winya บ่มีข้อมูลนะครับ บ่มีข้อมูลอ่านไหมครับ เพราะ Winya มาขับรถเข้ามาสุดเลยเด้ สุดตรงนี้เลยนะครับ ขับรถเข้ามา ขับรถเข้ามาจากปู๊ตรงหน้าโรงพยาบาลนะครับ ขับรถเข้ามาสุดเลยนะครับเนาะ เนี่ย พา FC มาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหานนะครับ สกลนครนะครับ นี่ บรรยากาศแบบที่เห็นนะครับเนาะ พี่น้อง Winya ก็มีโอกาสได้มาก็มาเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งชมนำนะครับนะ Winya มาเห็นภาพเหล่านี้ FC ก็จะเห็นเหมือนกัน Winya เห็นก็ FC ก็เห็นเหมือนกันนะครับ พี่น้อง พี่น้อง Winya ก็เป็นดังที่บอก Winya พาเที่ยว มีโอกาสพาไปเที่ยวก็สิเก็บภาพเหล่านั้นมาพาพี่น้องเบิ่งให้เห็นนำนะครับเนาะ พี่น้องอยู่ที่บ้านนะครับ ก็เห็นภาพอย่างที่ Winya เห็นตอนนี้นะ ใช่ไหมนะครับ Winya พาเที่ยวนะครับ นี่บรรยากาศหนองหานเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ แม่ เขาเรียกอะไร หนองหาน คำว่าหนองหานนี่อยู่อุดรก็มีนะ อำเภอหนองหานนะครับ หนองบัวแดงที่ก็เรียกหนองหานเหมือนกันที่วาปีปทุมอุดรธานี กุมภวาเนาะ กุมภวาอุดรธานีค่ะ ก็มีหนองหานเหมือนกัน แต่ที่นี่หนองหานสกลนครนะครับเด้อ ต้องขอให้ FC เข้าใจนิดนึงนะ ต้องเข้าใจตรงกันเด้อ คำว่าหนองหานเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ตัวสกลนครอย่างเดียวนะ หนองหานเนี่ย ที่กุมภวา กุมภวา อุดรก็เรียกหนองหานเหมือนกันนะครับ ที่นี่ก็เรียกหนองหาน แต่หนองหานคนละที่เด้อ ที่หนองหานอุดรก็ใหญ่เหมือนกัน กว้างเหมือนกัน แต่ยังกว้างไม่เท่านี้นะครับ หนองหานที่สกลนครนี่กว้างใหญ่มากเลยนะครับ พี่น้องที่เห็นนี่ สุดยอดมาก บรรยากาศดีดีพี่น้องยามเช้านี่นะครับ นกหากินแซวๆ อยู่ไหมพี่น้อง นกหากินนะ นกเป็ดน้ำนี่ครับ นั่นเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง นกเป็ดน้ำหากินเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ไหม นั่นเบิ่งดูครับ เนาะ คนมาชมพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่หนองหานนะครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหาน พาพี่น้องมาชมเนาะ มื้อนี้ก็เลยเห็นชีวิตของนกเนาะครับ มันก็หากินของมันเด้เนาะพี่น้องเนาะ นกมันก็หากินของมันไหมครับเนาะ หากินตามธรรมชาตินะครับ ถึงอย่างไรเขาก็ต้องหากินนะครับ หาอยู่หากินเขา ก็คือมนุษย์เฮาก็ต้องทำมาหากินนะครับ ก็ต้องเลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัวนะครับเนาะ ก็เข้าใจนะครับ ชีวิตคนเฮาเกิดมาก็ต้องสู้ดิ้นรนกันไป เชื่อว่า FC หลายๆ ท่านก็บ่เคยมาเห็นหนองหานตัวสกลนครเลยสักครั้งหนึ่งเลยค่ะ ก็คงไม่เคยมาที่นี่เลยสักครั้งก็มีนะครับ แต่บางท่านก็มาทุกปี อาจจะมาเที่ยวไหว้พระธาตุเชิงชุม แล้วก็อาจมาแวะมาเที่ยวหนองหาน ชมพระอาทิตย์ขึ้น ณ หนองหานนะครับ ชมพระอาทิตย์ ณ ที่หนองหานนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหานนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านนี้เนาะครับ ทางทิศตะวันออกเด้อ เห็นนี่นะครับ ตัวเมืองสกลนครนี่ อยู่ด้านนี้นะครับ สกลนครที่ด้านนี้นะครับ สกลนครอ่ะ Winya ขี่รถตรงเข้ามาข้างในเลยนะครับเนาะ ครับ กะ Winya กะมีโอกาสได้มา กะมาเก็บภาพเหล่านี้ให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ บางท่านอาจจะบ่ได้มายามมื้อเช้าแบบนี้นะครับ เพราะว่า Winya ออกจากวัดป่าบ้านลาดนี่ ออกมาตั้งแต่ตี 4 กว่าๆ นะครับเนาะ ครับ พอฮอดตัวเมืองสกลนครก็เลยแต่เช้าจักหน่อยนะครับ ก็เข้าไปไหว้พระธาตุเชิงชุม คณะพระเพิ่นพามาไปไหว้เนาะ ไหว้แล้วก็ออกมาชมพระธาตุ ชมบรรยากาศนะครับ ลม พี่น้องเห็นคลื่นบ่ คลื่นวีวีนี่เห็นบ่ นี่ คลื่นลมเลยครับ ลมเย็นวีวีเลยครับ หนาวเลยนะครับ Winya จับอุณหภูมิในโทรศัพท์เบิ่งนะครับ อยู่ที่ 18 องศาหนึ่งเนี่ยครับ เบิ่งดู เย็นจ่อยๆ ไหมครับ เย็นเด้ เย็นจ่อยๆ เลยนะครับเนี่ย เย็นสบายๆ นะครับเนาะ ครับ Winya ก็เลยคาดว่านะครับ สิ่งที่ Winya เฮ็ดอยู่ตอนนี้ คงสิดีนะครับ สำหรับเอฟซีผู้เพิ่นบ่เคยมาที่หนองหานสกลนครนะครับ Winya ก็เป็นสื่อกลางให้พี่น้องสิได้เห็นนะครับ บรรยากาศแบบนี้ ที่หนองหานแบบนี้เนาะ Winya มาเที่ยวก็เท่ากับเอฟซีได้มาเที่ยวนำ Winya นะครับเนาะ คงสิเป็นจั่งซั้น เพราะว่า Winya คิดว่า Winya ไปเห็นภาพก็เก็บภาพเหล่านี้ไปฝากพี่น้อง พี่น้องก็อยู่ที่บ้านกดเข้าไปที่ช่องยูทูบ Winya พาเที่ยวก็จะดีดขึ้นมา แล้วกดหาไล่หาตามเรื่องต่างๆ ที่ Winya ถ่ายไว้นะครับเนาะ ให้พี่น้องก็ได้เห็นนำเนาะครับเนาะ เอ้า มีหมาแล่น หมาน้อยหรือหมาหยัง แล่นเล่นเป็นแซวๆ อยู่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศมันก็เนาะ หมาจะมีเจ้าของนี่ครับ นี่เขาเจ้า หมาต้องมีเจ้าของเด้นี่ มันแล่นอยู่นี่นะครับ นี่ เห็นบ่ หมาต้องมีเจ้าของเขาเจ้านี่ นี่นะครับ มันก็สิแล่น หมาเลี้ยง หมาพันธุ์ดีเด้นี่ เขาเจ้าแสดงเขาเจ้าเลี้ยง มันก็แล่นมาเล่นมาเที่ยวนะครับเนาะ เอ้า ครับ ความรู้สึกของ Winya นะครับ เห็นภาพบรรยากาศจั่งซี้ก็เก็บไปฝากพี่น้อง ได้เห็นได้ชมนำกันนะครับเนาะ นี่ที่หนองหาน จังหวัดสกลนครนะครับ พาเอฟซีมาชมพระอาทิตย์ขึ้น ณ ที่หนองหาน คือชื่อเรื่องว่า พาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่หนองหาน สกลนครนะครับ ครับ คลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์หรือ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะ FC ใหม่ๆนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ดูเนาะ โอ้โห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 นะครับ อ่ะ ครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อนะครับ